ก็กล่าวแต่ไม่มีบอกคนนี้คนเดิมวันนี้ผมก็จะมาสอน <laughs> สอนเอาของของฟรีแล้ว เออ อย่างแรกผมจะให้เป็นโปรโมโค้ดก็แล้วกัน โปรโมโค้ดก็ตามนี้เลยเนาะ โปรโมโค้ด M E R C E D O I R E F E D เนี่ยโค้ด โค้ด แล้วเราก็กด redeem แล้วเราก็จะได้มา แต่ของผม redeem ไปแล้ว ที่สอง what the f- ส่วนที่สอง อันที่สองเดี๋ยวผม อันที่สองสองจะเป็นหมวกเนาะ นี่ อ๋อไม่ใช่ ขอลบแป๊บ นี่อันที่สอง ให้เรากด redeem เลย นี่เราก็จะได้ แต่ของผมกด redeem ไปแล้วไง เช็คดีๆนะ อย่างต่อมา ผมรับของฟรีสี่ชิ้นเนาะ ของฟรีชิ้นต่อมา ของฟรีชิ้นต่อมาก็ไอตัวนี้ นี่ ให้เราคอมให้เรา ให้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปเนาะ ให้เรากดเข้ามาในแมปโอ้แหลกเลย กดเข้ามาในแมปแล้วรอสักพัก ถ้ามันขึ้นแบบตรงนี้ก็คือแสดงว่าเราได้ของแล้วเนาะ เออ แต่ของผมได้แล้วไง เนี่ย พอเราได้แบตให้ ให้เรารอนะ ให้ให้เรารอ ให้เรารอสักพัก เราเราต้องรอเนาะ อืมต้องรอมันก็ปิด มันก็ เออเปิด มันก็เปิดเข้าใหม่เนาะ หรือว่ารอ หรือ หรือว่ารอมันมาก็ได้ มันก็จะเป็นหมวก เอ เอฟ แอล ของฟรี ของฟรีต่อมาก็จะเป็นแว่นตาเนาะ นี่แว่นตานี้เลย เป็นงานประกวดอะไร เอาง่าย งานประ งานประกวดเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ แบบนะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลย วิธีการรับนั้นก็ ก็ง่ายเนาะ Shut up ก็ให้เดินตามผมมาเลย เดิน เดินตามผมมาเลยนะ เดิน เดินมา เดินมา เดิน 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 พอเราเดินเข้ามา เราขึ้นบันไดมานี่ แล้วเรากดเลี้ยวซ้าย เออ กดเลี้ยวซ้ายมาคุยกับ เอ็น พี ซี นะโง่ แล้วก็กด แล้วก็กดตามที่มันบอก กดมั่วๆเลยก็ได้ กดมั่วๆ แล้วทีเนี้ยเราก็จะเสร็จไปหนึ่งภารกิจเนาะ ภารกิจแรก ภารกิจที่สอง ให้เดินตามผมมาเลยนะ เดิน เดินตามผมมา กดมาด้านซ้ายมือ อืม ตามมาเลย ตามมา พอเราเข้าปราสาทมาใช่ไหม ให้เรากด ให้ให้เราไปทางขวาก่อน ให้เราไปทางขวา ทางขวา แล้วเรากด แล้วแล้วเรากดคุย พอเรากดคุยเราก็จะเสร็จเป็นอีกหนึ่งภารกิจ ทีนี้ให้เราออกมา แล้วแล้วเราก็ มาตรงนี้ มาตรงเขาวงกต เนี่ยวงกตตามผมมาเลยนะ เขาวงกตตามผมมาเลยนะ ตามผมมาเลย ให้ให้เราเดินเข้าไปหินเนี่ย เดินเดินเดินเข้าแทรกมาเลย ให้ให้เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ขวา เนี่ยให้เดินให้เดินตามผมมาเลยทีนี้เราก็เจอไอ้นี่เดี๋ยวทีนี้เราก็กดเข้าไปเออ แล้วก็เข้าไปเลย ก็ เดินเดินเดินตามทางเดินอ่ะ เออ เดินเดินเดินมาที่เดิมเลย เดินมาที่เดิมเลย เออ นี่ไง นี่ไง เออ แล้วก็จะเสร็จเป็นหนึ่งภารกิจ ภารกิจสุดท้าย ให้ให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ เอ็น พี ซี คุยคุยเนี่ย แล้วแล้วเราก็เราก็เข้าไปในห้องนี้ อืม ให้เรากด ให้เรากดแต่งชุดเนาะ แต่งชุดนี่ เป็นชุดอะไรก็ได้เนาะ ตามตามใจเรา จะแต่งอะไรก็ได้ อืม แล้วแต่ อืมวะ โอเค หลังจากที่เราแต่งชุดเสร็จก็ให้เราเดินขึ้นเวทีมาเลย เดินตามมา ขึ้นเวทีมา หลังจากนั้นก็ให้ ก็ให้เนี่ย ไอ้ตรง ไอ้ตรงวงกลมตรงนี้ ให้ ให้เรากดเลข ให้ ให้เรา ให้เรากดแบบกด แอคท่าเนาะ กด แอคท่า กด แอคท่า อะไรก็ได้ แอคท่าซ้ำก็ได้ ไม่เป็นไรเนาะ ให้เรากด แอคท่า จน จนครบห้าอันเนาะ อืม นี่ ก็เสร็จไปอีกหนึ่ง ก็เสร็จไปหนึ่ง หนึ่งของฟรีนะ แล้วทีนี้ เอ้ย ยัง ยังไม่เสร็จไปอีกหนึ่งของฟรี ก็ให้เราเดินลงมาเลย เดิน เดินลงมา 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 ปุ๊บ เราก็จะได้แบตแล้วเนาะ
มันช่วยได้เยอะ
ก็คือให้เราเดินลงมาตรงนี้ก่อน เราก็จะได้แบต
ก็แค่เขี่ยเบี้ยเล็กเบี้ยน้อยไม่ให้ขวาง
นั่นแหละ นั่นแหละ แต่ แต่ของฟรียังต้องรอนะ ต้อง ต้องรอมันมา ต้องรอมันมาก่อน มันยังไม่ได้เลย เราต้องรอมันมา รอ รอ รอจนมันมา
ต้องการหุ้นอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
มีแค่ แค่นี้สำหรับของฟรีเนาะ มีแค่นี้ มีแค่นี้
แล้วถ้าผมได้รายชื่อทั้งหมดมาให้คุณ
เดี๋ยว
ผมจะได้อะไร
ทำให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาต่อรอง
ฝ่า ไม่คิดกันเล่นเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากติดตามผมก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้บังคับผมเลยเนี่ยคุณจะติดตามผมไม่ติดตามผมก็ได้นะผมไม่บังคับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหกหกนาทีแต่สอนของแต่สอนของฟรีสี่ชิ้นสุดยอด จบไป